จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วจึงมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง
อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอฉันให้เธอได้ฟัง
ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่รู้มีเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิดมา
ด้วยพันธสัญญาความรักของเรา
อยากเป็นดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา
ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน คอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย
อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
มาเดี๋ยวพี่พาไปดูดาว เห็นไหมน่ะ
ดาวสวยไหมครับหมามา
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่
ได้นับดวงดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกเมื่อวาน เดินไปจูบเปียเธอสักร้อยครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เฮ้ย อย่ามองนานได้ไหม
อันอันอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือแก้แค้นเหรอเนี่ย
เอา
ดูเหมือนแก้แค้นนะ
พี่อยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง
แล้วว่าแต่คุณเอาคืนเกิน มันเกินไป
คือ
มันเกินไป
คือด้วยด้วย blocking ของเราเนี่ย มันเป็นของหนูแล้วไงเมื่อวานอะพี่ก็เลยแบบว่าอยากเอออยากมีความรู้สึกว่าอยากจูบป๊าป๊าบ้างอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่โอ้โห แต่เขาโกงผมอีกแล้วนะมัมหมีมัมหมีเขาโกงผมตลอดเลย
ไหนไหน
เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานคือผมทีเดียวนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อกี้คุณกี่ที เมื่อกี้กี่ที เมื่อกี้กี่ที โอ้โห โกงกันเห็นเห็น
นิดนิดหน่อยๆนะไหนพี่ขอเช็คก่อนมีอะไรไหมเนี่ย เห็นไหมพี่จุ๊บแบบ waterproof นะ
waterproof ด้วย แล้วเมื่อวานอ่ะ
หนูไม่ waterproof ให้พี่เลย
เมื่อวานค่อนข้างจะแดงนะ
โอเค แดงแดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เออ
พี่ให้อภัยนะ
อ่าโอเค โอเค waterproof ก็ให้อภัยเหมือนกัน โอเคได้
โอ้ย เอาขอเสียงดังๆนะครับให้กับผู้พูดแพ้วๆหน่อยเลย